ครับ
เอาเปล่า
พี่ขอเขาออกดีๆอ่ะ
ฮะแล้วมึงมีอะไร
พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ฮะ แล้วมึงเป็นอะไร
อ่ะอ่ะ
ฮะไอ้สัตว์
อ่ะ อ่ะ
เป็นที่อะไร
ผมไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ
เออถ้าพี่ผมโกรธผมก็ขอโทษผมขอโทษเออถ้าพี่โกรธอ่ะคุยกันดีๆผมขอโทษเออผมขอโทษผมขอโทษได้ไหม
แล้วมึงเป็นครัวอะไร ฮะ ไอ้สั่งเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย ฮะ ไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรทำไม
ใช่เออผมก็ป้องกันตัวผมพี่
ฮะ ไอ้เหี้ยมึงเก๋าเหรอ
ไม่พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ฮะไอ้สัตว์มึงเป็นพ่อครัวมาสั่งกูเนี่ย
พี่แทรกออกมาพี่ตีไฟเลี้ยวผมรู้แล้วผมก็จะขวางให้พี่
ฮะ แล้วมึงบีบแตรมึงคุยอะไร
ผม
มึงบ้านด้วยทำไม
พี่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขวางให้พี่ด้วยผม
ฮะ มาคุยข้างทางกูไหมไอ้สัตว์เล็กแม่
เอาจอดจอดเอาคุยกันดีๆคุยกันดีๆผมไม่ได้เก่าพี่ไม่ได้เก่า
ฮะ ไอ้สัตว์มึงเก๋าเหรอฮะ ไอ้เหี้ยเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมก็รีบพี่ก็รีบผมก็รู้
ฮะ
ไม่ผมจะปาดออกให้พี่ด้วยซ้ำตะกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย ต้องเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมไม่ได้สั่งผมขอพี่เนี่ยพี่พี่ออกดีๆก็ได้มันควันมันดำข้างหลังอ่ะ
ไอ้สัตว์ เก๋ามากเลยเด้ ไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้เก่าเออถ้าผมถ้า
บ้านมึงอยู่ไหนวะกูอยากรู้
ถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษ
ฮะ บ้านอยู่ไหน
อ่ะพี่จอดข้างทางพี่จอดข้างทาง
ฮะ ไอ้สัตว์
จอดข้างทางอ่า
แม่เก๋ามากเลยเด้
อ่ะ
ตรงไหนฮะที่เกิดเหตุ
อ่าตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็นครับพี่เป็นช่วงเวลาที่รถติด ผมได้เอ่อผมจะไปเอาของนะครับผมที่ อะไรอะเรือบินครับผม ผมก็ได้ขี่รถเข้าไปเลนในเป็นเลนอะไรเลนด่วนนะครับพี่กลับรถออกมาแล้วก็จะฉีกออกทางคู่ขนานครับพี่ แล้วทีนี้ก็มีรถกระบะคันหนึ่งเป็นรถคันสีส้มในในคลิปนี่แหละครับผม เจอรถพี่เขาผมก็ขี่รถต่อท้ายพี่เขาครับแล้วก็ทีนี้พี่เขาก็เบิ้ล เบิ้ลรถผมเห็นเขาตีไฟเลี้ยวผมรู้แล้วว่าเขาจะออก เขาก็เบิ้ลรถปื้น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 มันเป็นควันดำออกมาพี่ ผมก็ด้วยความที่ผมไม่พอใจพี่ แต่ ด้วยความที่ผมไม่พอใจแล้วผมก็จะแทรกขึ้นไปผมรู้ว่าเขาจะออกผมก็ ไปจอดไว้เออยังไงอะพยายามที่จะแบบว่าไปขวางรถให้เขา เพื่อที่จะให้เขาออกไปแต่เขาก็ยังเบิ้ลรถอยู่ผมก็เลยตัดสินใจ เบิ้ลรถผมสวนไปทีนึง ก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาครับผม ประมาณนี้ครับพี่ เขาพี่เขาก็ไม่พอใจเขาก็เปิดกระจกถามอ่าคุณเป็นอะไรประมาณนั้น ผมก็ถามพี่พี่เบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมประมาณนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่ามึงจอดคุยกับกูข้างทางเลยประมาณนี้ ผมก็ไม่จอดผมก็โบกให้พี่เข้าไปบอกพี่ไปไปผมไม่อยากมีเรื่อง ประมาณนี้ครับผม
อืม
ครับ
แล้วตอนนั้นควันดำเยอะไหมฮะ
ถามว่าควันดำเยอะไหมก็คนอยู่ท้ายอะพี่ มันเยอะไหมล่ะ คือ เขาก็เหยียบออกมาเนาะ มันก็เต็มหน้าเราอะเราอยู่ต่อท้ายเขาพอดีอะ
เหมือนเขาจะออกตัวโชว์อะไรเงี้ยเหรอ
ถามว่าเขาจะออกตัวโชว์ไหม ไม่ไม่น่าจะออกตัวโชว์หรอกพี่แต่ว่าคือเขาน่าจะรีบไปไหนสักอย่างแหละผมว่า
อืมอืม
ครับเขาน่าจะรีบออกไปไหนสักอย่างแหละ เออด้วยความที่เราว่า เราเออเห็นเขารีบผมก็รีบเหมือนกันผมก็จะออกไปกันรถให้
อืมอืม
เพื่อที่ว่ารถจะได้ออกไปครับ
ครับ
ครับผม
โอเค
กลัวไหม ผมก็ <laughs> ถามว่าไม่ก็ไม่กลัวพี่แต่ผมไม่อยากมีเรื่องแค่นั้นเองครับ
อืม
ผมไม่อยากมีเรื่องกับพี่เขาแค่นั้นเอง ผมเลยขอโทษ แล้วก็บอกว่า ผมขอโทษแล้วกันพี่ผมไหว้ผมไหว้ประมาณนั้นนะครับในคลิปตามในคลิปเลย ครับผม ถามว่ามีคลิปก่อนหน้านั้นไหมไม่มีครับ หรืออาจจะมีก็ได้ที่หน้ารถใครสักคน
อืม
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
มีอะไรฝากบอกคู่กรณีหน่อยไหมให้ใจเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยขับรถ
ครับผมก็ประมาณนั้นแหละพี่ ก็อยากให้พี่ก็ใจเย็นครับผม ถ้าผมผิดผมก็ขอโทษพี่ด้วย
อืม
ครับผมถ้าพี่ไม่พอใจที่ผมเบิ้ลรถใส่พี่เนาะ
อืม
เพราะว่าผมก็ไม่พอใจเหมือนกันที่พี่ก็เบิ้ลรถใส่ ควันดำอ่ะเออเอาง่ายๆครับพี่ครับผมแค่นี้ครับผมไม่มีอะไร ไปดีกว่า
กูไม่ได้เก๋าหรอกไอ้เหี้ย
ครับ ครับครับถ้าผมผิดผมขอโทษนะผมไหว้อะผมไหว้ผมขอโทษ
สัส
ครับ พี่พอใจยังครับผมขอโทษผมไหว้อะผมไหว้ไป ไปพี่ไป
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่พูดเหี้ยอะไรไม่มีปัญหาหรอกไอ้สัส ทำไมดาวปะล่ะ
อ่าผมผมไม่พูดต่อผมไม่พูดต่อผมขอโทษผมถือว่าผมขอโทษพี่แล้วกัน
ฮะ ไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามึงกดรถกูอะควันดำไอ้เหี้ยมึงมาพูดอย่างเงี้ยกูจะรอมึงบอกบ้านทำไมไอ้เหี้ยเป็นมึงมึงลงเหมือนกูไหม
ครับครับ ครับ
ขึ้นไหม
ครับครับผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมอยากให้พี่ใจเย็นนะผมขอโทษ
ไอ้เหี้ยนี่กูใจเย็นแล้วนายสัส
ครับครับผมขอโทษครับพี่ โอเคนะ ขอโทษอาคลิปผมลบเลยเนี่ย